เฮ้ย อย่าบอกนะนี่คือ map ไอ้นั่นอ่ะไอ้มันแม่งก๊อปเกม Bigfoot เปล่าวะกูเก็บไอ้นี่ไปหมดละไอ้ยาฮิวอ่ะ อันนี้คืออะไร
เหี้ยอะไรดีวะ
headlight เคใช้ของไงอ่ะใช้ของไงวะ
ก็ ก็ก็เดิน
เอาเฮียเผลอกดใช้เดนลีนไปไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยกด G
อ่ากด G
G กด G
เราจะไปล่า Bigfoot กัน
ยังไม่รู้เลยเกมไม่ทำหรอก
เราไปถ้ำเลย
แล้วกูต้องหยิบอะไรไปบ้าง
เก็บอะไรได้กูเก็บหมดอะไอ้เฮียเอาหมดเอาหมดเอาหมดไอ้เฮียเก็บหมด
อ๋อ ไปเก็บเนื้อไว้ดิเก็บเนื้อไว้สักชิ้นหนึ่งอะ
ไม่ชินนะกูไปทั้งตู้เลยเราจะไปที่ถ้ำเลยน้อง
แล้วก็ล่อ
Bigfoot อยู่ถ้ำแน่ๆกูถือปืนแล้วทุกคนไม่ต้องห่วงเราไม่ตั้งกล้องเราไม่ล่ออะไรทั้งนั้นน่ะ
ทางซ้ายยิงขวา
กูจะตั้งกับดักไว้ตรงนี้ แล้วกูก็จะ
ยังไงแล้วมันไม่ได้
ใส่เอาไอ้เหี้ยเอากูเหยียบกับดักโอ้
วายจัดกลางเลย
ตั้งกล้องดูอ่ะเราจะเซตนี่เป็นที่แรก
ออมโอ้ อะ
มันเก็บใบไม้ไม่ได้
อ่ะไปไป เก็บทำไม
มันต้องเก็บไว้ไม้ไปมันน่าจะไปบังอันนี้ป่ะ
น่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มี zipline ด้วย
บังกับดักว่า
เหมือนได้
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นมีกระต๊อบกูเชื่อนะว่าที่ที่มี
มีปืนด้วยนะ มีบอกก๊อกอะ
ที่ที่มีแหล่งน้ำอ่ะคือที่ที่มันจะไปกินน้ำไปเพราะงั้นกูจะวางกับดักไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งกูเป็น Bigfoot กูเชื่อนะโอเคไปเราไปสำรวจกระต๊อบกัน
เฮ้ยรีบเดินนะแล้วมีเนจีด้วยป่ะเนี่ย
ไอ้เฮียแมนว่ายน้ำละแมนลุกขึ้นมาจากน้ำ
เพราะยังไงมี
มีอะไร
มี energy ด้วยสีส้มส้ม สีส้ม energy
ตั้งกล้องไปนอกบ้านเนี่ย
เราเช็คก่อนเลยต้องมีปืนแน่ๆ
ไหนปืนตรงหัวลูก
เช็คก่อนเลย
ว่านี่ไงปืน
เราอาจจะต้องอยู่ในบ้านนี้ก่อนนะ
ไหนว่าปืน
เอ้พวกมึงปืน เอ็ม หก หนึ่ง สอง M เอ็ม
ฮะ
สิบหก
โอ้โห
สอง
เอ็มโฟ
อ่า
เอ็มสิบหกโอ้ย
Inventory full อ่ะ
ไอ้ควายเก็บ
เฮ้ย
<laughs>
เจอกัน
เราควรเราควรจะอยู่ที่สักพักที่ตรงนั้น
ใช่เราน่าจะเราเราต้องอยู่ที่นี่อะกูว่า
ก็ตั้งกล้อง มันไม่มีไฟเหรอวะ
ที่นี่ไม่น่ามี
ต้องมีคนหนึ่งอะดูกล้องเพราะเพราะอาจ เพราะว่ามันอาจจะมืด
กู set light เรียบร้อยละ
เฮ้ยนี่มันเปิดไฟได้เปิดไฟในบ้าน
ไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่มีประตูปิดหรอวะ ไอ้เหี้ยบ้านนี้มีประตู
เฮ้ยแต่ว่าเราซ่อนในนี้ได้อุ้ยมีปืน เอ็ม สิบหก อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวกูเล่นโดรนนะทุกคน
เอ้ย ทำไมบ้านมันถึงไม่มีประตู
ไม่เจออะไรเลยนะที่บินอยู่ตอนนี้กูจะบินดูแค่รอบๆเราอะไม่ไปไกลกว่านั้น
เอ้ยช่วยดูหน่อยดิว่าไอ้เนื้อนั่นมันยังอยู่
ดูดูดูกล้องดิกดแท็บแล้วก็ดูกล้องเอา
ยังไม่เห็นอะไรเลย ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใด
ดูทุก ดูทุกกล้องยกเว้นโดรนอะ
เลยเลยไม่ กูกำลังเป็นยามอยู่กำลังรออยู่ ดูการเคลื่อนไหวเอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้กล้องสามอ่ะมันเหมือน เหมือนกับดักมาทำงาน
ฮะ
ๆเออ
ใช่ไหม
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ยัง
กูเห็นเหมือนจะงอยมัน
ไม่เห็นเหี้ยอะไร
ยัง
เดี๋ยวมันโนเอง
ดูทุกกล้องอะ
มั่ว
ไม่เห็นปรากฏตัวมาเลย
กูมีติดกล้องไว้แถวบ้านแล้วด้วยไอ้นี่กูมาถึงนี่แล้วเนี่ย
Bigfoot ขี้โม้
กูเนี่ย
กูมากูขับโดรนถึงภูเขาไฟแล้วอะ ไม่ไม่มีอะไร
ไปดูเรื่องแบตด้วย
อืม มันมีแบตหมดด้วยนะแล้วต้องเอาโดรนกลับไปด้วยนะมึง
เฮ้ยกูได้ยินเสียงคำรามกูได้ยินเสียงคำรามปะ
เฮ้ย ยินเสียงวะ ว่ามันมาแล้วอะเอาล่ะทุกคนเตรียมตัว
กับดัก
กูกำลังบินไปตามเสียง
แต่งคนละประตูเลย
ไอ้เหี้ยกู
จะดูหน้าประตูหน่อยว่ามันอยู่หรือเปล่า
กูซ่อนก่อนเลยแล้วกูก็เล่นโดรนต่อไอ้เสียงคำรามมันอยู่หลังกระต๊อบเราเหรอมันมีสลิงให้เราไปต่ออ่ะโอ้สลิงมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
รอเช้าก่อน
แมนมึงเอา
รอเช้าก่อน
ใครมันใครมันทำกล้องสามจมดินไว้เฮียมึงให้กูดูรอบๆหน่อยเห็นจะมีบิ๊กฟุตเลย
เอ็มโฟร์อยู่ในตู้มันมีใครเก็บไปยังวะ
ไม่มีเลยอ่ะ
เอ็ม สิบหก เลยอยู่ในตู้มีคนเก็บไปยัง
มาตามเสียงอะไม่เจออะไรเลย
อย่างอย่าง
เก็บไปเลยคนละกระบอกจะได้ช่วยกัน
เฮ้ยแต่มันมีถ้ำ
เดี๋ยวกูมาปั๊บ
เฮ้ย
เสีย
ชัดชัดชัดมาก ตรงโดนกูคือชัดมาก
ข้างนอกเหรอ ตัวมึงอยู่ตรงไหน
อยู่หลังกระต๊อบอ่ะเออแต่ไกลอยู่น่ะเฮ้ยเจอเจอเจอไอ้เหี้ยเจอเจอ เจอจริงไอ้เหี้ย
เหรอ
เฮ้ย
มึงมึงดูมึงดูโดนกูดิ
ตรงไหนไหม
อ๋อ
ไม่ดูไม่ดูรอดูหน้าประตูอยู่
ออสอินโฟเค การมาคำตาม
ขอสัมภาษณ์เอ้าหายไปแล้วอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน คนนึงอ่ะควักปืน
หายไปแล้ว
เหี้ย
เอ้า
มันเล่นมนต์ดำ
เฮ้ย
ไหนไหนไหน
ชื่อโคตรเห่ยเลย
อุ้ย
นี่เจอเป็นตัวเนี่ย
ใคร
เจอแล้วเนี่ยเจอแล้ว
หลังกระต๊อบเนี่ยตรงไหนอะตรงชายหาด
มันจะมีสลิงอยู่หลังกระต๊อบเรามันไม่ใช่ตรง มันเป็น
แสดงว่า
ไม่ใช่ตรงน้ำอ่ะเฮ้ย มันไปไหนอ่ะไปมาหาพวกกูปะเนี่ย
เฮ้ย ลิงรอละ
คือมันไม่คิดจะรู้สึกหน่อยหรอว่ามีโดรนบินตามมันไม่รู้สึกรำคาญเลยเหรอ เอาเฮ้ย เอาอยู่สัญญาณหายเฮ้ย
แต่หมดไง กูไกล
ไม่หมดดิกูเช็คตลอด ชิบหายละ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนี่กล้อง
โมงแล้วเนี่ย
สัญญาณขาดเที่ยละเฮ้ยไม่เป็นไรแต่ว่าเราเรายังเห็นในตำแหน่งของอันนี้อยู่
บอกก่อน
เฮ้ยเสียงใกล้ยังวะ
กูมึงชักปืนเลยเร็วด่วน
อยู่แถวพวกกูปะเนี่ยอยู่แถวพวกกูปะเนี่ย
ควักปืนรอแล้ว
ดูแต่ละกล้องไปเลยนะ
มันติดกับดัก ติดกับดักเราลุมยิงเลย
มึงมายิง ยังเบิ้ลรถ
มึงคำรามปล่อยกันไปเลยสัส
เนี่ยเราซูมได้นี่หว่า
อยู่ไหนเห็นมันไหม
ไม่รู้ว่าสัญญาณโดนขาดหายแล้วกูแบบ ไม่รู้ตำแหน่งแล้วอะ
แล้วกล้องที่ตั้ง
เฮ้ยแต่เสียงมันใกล้เราจังวะ
กูมันอยู่ข้างล่างกูว่ามันกำลังเดินขึ้นมา
เอสปะเนี่ย
เชื่อมกูแล้วว่ามันเจอเราแต่มันกำลังเดินขึ้น
ยังดิ
ระวังนะมึง
เฮียมึงไม่ควรออกมากลางคืนอย่างนี้เลยนะกูว่ากลับดีกว่า
ควักปืนเลย
กูถือปืนไว้ตลอดแล้วตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นยิงเลยยิงก่อนเลย
โอ้เสียงใกล้เสียงใกล้เสียงใกล้กล้องสี่เสียงใกล้กล้องสี่
ไม่ ควักปืนควักปืน
เอ้ยมึงมองทางนั้นมอสเดี๋ยวกูมองด้านข้างเอง
ไปมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
วาย
มาแล้วเหรอ เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย แม่งยัดรูกูเฮีย
อัดล่อมาไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวกู
<laughs> เอ้าเฮ้ย โอ้
มันหายไปแล้ว
ไอ้เฮีย
วายมันจะไม่ได้หายไป
โอ้ย
เฮ้ยมันเล่นมนต์ดำมันวาร์ปได้มันเล่นมนต์ดำมันวาร์ปได้
เราไม่มีกระสุนมากพอในการยิงมัน
เราจะต้องหนีนะในคืนนี้ หนีไปเติมของ
ว่าเราต้องจูงมันอย่างนี้นะ ไม่ได้มันมืดเกินไป เราจะมองเราจะไม่เห็นด้วย เราไม่มีอาวุธเมลีหน่อยเหรอ
ไม่มีแต่ว่าแม็กกูจะหมดแล้วเนี่ย
แค่กูมีอาวุธเมลีแตก
มันไม่พอ
พ่อ
ไม่อะยิงกู
เออมันจะตายเรียบร้อย
เลย
ยิง flare แมน บ้าไปแล้ว
อ้อ อ้อ
เยี่ยมคนนี้วิ่งวิ่งกูตังเลยอะ
เฮ้ยกระสุนกระสุนหมดแล้วทำไมมันไม่มันมันติดกับดักแล้ววะ
เฮ้ยมัน
อะไรวะ
มันฉลาดเหรอ
ต้องรีบ
กับดักไว้เนี่ยวางกับดัก
เฮ้ย
เฮ้ย Bigfoot ตัวเป็นเป็น
ไม่มีไฟอ่ะ
Bigfoot มีจริงไอ้เหี้ย
วางแล้ว ดักไว้ไหมดัก
ระวังกับดักนะเฮ้ยไม่งั้นต้องไอ้
เฮ้ย
มันไม่ยอม
เนี่ยต้องขึ้นสลิงแล้วหนีกลับบ้านอ่ะหนีกลับไอ้รถตู้ก่อน
อะไร
ไป
โอ้ย
ล่อมาเหยียบกับดักล่อมาเหยียบกับดัก
มานี่มานี่
สวยหนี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 ไหม
โอ้ไป
ขึ้นสลิงตรงนั้นอ่ะ
นี่เนี่ย
ขึ้นสลิงตรงนั้นอ่ะกลับกลับไปที่รถบ้านก่อนอ่ะเน่เน่เน่
ไหนสลิงอะ
เอ้ยอยู่ไหนไอ้กล้องมานี่ขึ้นสลิงขึ้นใช้ไงใช้ไง
ไปกินเนื้อ
เอาเนี่ย
อ้าว
กดที่เสากดที่เสากดที่เสา
โอ้แม่งทำกูเลือดเหลือครึ่งหลอด
พวกมึง เป็นไงกดกดเฮดกดเฮด ถึงถึงนู่นแล้วกดเฮดอ่ะเราต้องรีบกลับไปที่รถบ้านก่อนนะตอนเนี้ยของหมดแล้วเนี่ย
เปิด
เราเราเราเดินตรงไปเลยอ้าวทำไมบ่อยแมนหายไปอ่ะแมนตายเออ
ตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียไปแล้วคนนึง
ตายไปคนหนึ่งว่ะ
ไอ้เหี้ยมันกำลังตามเรามาเราต้องรีบเราต้องรีบกลับเลยไอ้เหี้ยเนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ย
เสียงมันตามไล่เราอยู่เลย ทางกลับอยู่ไหนวะ
เพราะว่าใกล้แล้วตาม ตามกูมาทุกคน
เฮ้ยแม่ง เอ็ดลวง
เฮียแม่งค่อนข้างใกล้เลยอ่ะรีบกลับที่รถบ้านเลยตามกูมาเรื่อยๆตาม
เฮ้ยเดี๋ยว
ระวังนะ
อยู่ไหน
กูมาเรื่อยๆตามกูมาเรื่อยๆตามกูมาเรื่อยๆ
อยู่แถว
แหมเลยแม่งชีวิตสั้นชิบหายเลย
<laughs> ไอ้แม่แม่งเป็นเหยื่อไปแล้วอ่ะ
เอ้ยจะรอดอยู่แล้ว กฎข้อแรกนะครับเราต้องไปหาปืนเนี่ย
เรามีปืนนะแต่เนี่ยเอ้ยนั่นรถเราอยู่นั่นรีบกลับไปเร็วทุกคน
มันไม่แต่มันไม่ตายไง
รีบกลับไป
ว่ามันจะหว่างแล้วนะ
กี่โมงอะตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยเพิ่งห้าทุ่ม
เนี่ย ถามจริง ถามจริงอันนี้ปืน เอ็ม สิบหก นะเว้ย
ยิงไม่เข้าอ่ะมานอนได้ไหม
อีกก็อีกกระบอกหนึ่งวางไว้
อ่าขึ้นขึ้นมาขึ้นมากล้องขึ้นมาปิดประตูปิดประตูหลบซ่อนตัวไอ้เหี้ย
ต้องการ med kit เอา med kit หน่อย med kit บ้าง
โอ้ยเหี้ย เสียงแม่งอยู่ใกล้ๆอ่ะปิดไฟแล้วก็ซ่อนตัวแน่แล้วก็ดูกล้อง
วางเอ้ยให้กูวางกล้องไว้ข้างนอก
โอ้โชคดีว่ะแม่งแบบ มีกล้องอยู่ตรงข้างนอกพอดีเลย
ผมแต่แต่โชคร้ายว่ะเพื่อนเราเดททะเลาะไว้เดไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยกล้องพังไปตัวหนึ่งเหรอ เฮ้ยมันพังกล้องเราไปตัวหนึ่งเหรอ
ป่าบัวกล้องมา ที่กูกล้องมา
อ๋อมึงหยิบคืนเหรอ
เออกูหยิบกูนะอยู่กับกูตัวหนึ่ง
เอาไปตั้งไว้ข้างนอกก็ได้นะ
กูไหมล่ะ กูด้วย
เราต้องไปที่อื่นบ้างเราต้องไปหาทรัพยากร
ใช่เราต้องขอแค่จบคืนนี้ก่อนอ่ะมอสมึง
กล้อง
ไอ้กล้องไม่หิววะ
เยอะยังไงล่ะไอ้เหี้ยคือกูไม่มี med kit เนี่ย
กดเทสดิ
เอ้ยไปวางกล้องหน่อย
อ่านี่นี่เนี่ย
เป็นไรไม่รู้
โอ้ อะไรฮะไอแมนหลงเหรอ
น่าจะคืนนี้เราน่าจะปลอดภัยนะ เฮ้ยเฮีย พังทำเฮียอะไรอ่ะ
อ้าวพังได้ด้วย
ไอสัตว์เอ้ย เคาะดังเพ่งเลยพยายามดูไว้นะทุกคนอย่าลืมนะว่ากล้องมันหันได้
เอ้ยอัด
อ่ะ
อัด ว่าเรารีเกมใหม่ไหม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็เราก็ได้เล่นด้วยกันหมดเลยไงจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาแล้วทำไมกระจกตรงนี้ไม่แตกอ่ะ
ไอ้เฮียกล้องทุบ
เออทำแบบนี้ไง
จะทำโชว์ทำเฮียอะไรอ่ะรีเกมรีเกม